สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงชาวราศีตุลย์นะคะ ของเดือนกันยายน 2567 ค่ะ คลิปนี้จะขอแยกทำเฉพาะการงานและการเงินเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะดูเรื่องความรัก จะแยกทำเป็นอีกคลิปหนึ่งต่างหากไว้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ดวงเป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆท่านนะคะ อาจจะตรงเฉพาะบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ดูแบบไม่ซีเรียสนะคะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ การงานถือว่าโอเคอยู่ ขอดูไพ่2ใบนิดนึง ในกรณี คนที่ทำงานประจำ เราอาจจะมีความท้อแท้นะ ทั้งงานประจำและก็ คนที่เป็นนายตัวเองนะคะ มันท้อแท้เพราะว่า การเงินมันไม่สอดคล้องกับการงาน ในกรณีที่ค้าขายหรือเป็นนายตัวเอง แต่ถ้าเป็นพนักงานประจำเราอาจจะรู้สึกงานมันเยอะงานมันเหนื่อย ช่วงนี้เราอาจจะได้รับผิดชอบเยอะผิดปกตินะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ ไม่พูดถึงเรื่องการเงินไม่ได้เลย เพราะว่ามันเด่นมาเรื่องการเงินมากนะคะ ขอข้ามสเต็ปมาพูดถึงเรื่องการเงินก่อนดีกว่าค่ะ ต้นเดือน ค่าใช้จ่ายเยอะมาก มันจะเป็นอารมณ์แบบวัน 3 วันดี 4 วันไข้ในเรื่องการเงินของเรานะคะ โดยเฉพาะท่านที่ค้าขายอะค่ะ ท่านที่เป็นนายตัวเอง ไพ่ใบนี้ขึ้นมา แสดงว่าเจอเงินเย็นนะคะ อาจจะเก็บเงินลูกค้าได้ช้า ลูกค้าจ่ายช้า มีเงินแต่ไม่จ่าย หรือ งานเยอะแต่เก็บเงินไม่ค่อยได้ หมายถึงว่าเก็บเงินจากลูกค้าไม่ค่อยได้ ประมาณนี้นะคะ เงินมันไม่งอกเงยอะค่ะ เงินไม่งอกเงยนะคะ เดือนนี้กลายเป็นว่าเราอะใช้เงินแบบระมัดระวังนะคะ ไม่จำเป็นจะไม่ใช้เลยนะ เรื่องเงินทำให้เราค่อนข้างที่จะ นอนไม่กินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับด้วยซ้ำนะ เหมือนมันมีปัญหาต้องคิดอยู่ตลอดเวลาในด้านการเงินนะคะ เดือนนี้หลายๆท่านที่ทำเรื่องการงานน่ะ มันเป็นการเริ่มต้นไม่นานนะคะ เหมือนเพิ่งทำได้ไม่นาน บางท่านอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่เอี่ยมในเดือนนี้ด้วยซ้ำนะคะ ลักษณะประมาณนี้ก็ไม่แปลกใจที่เราจะไม่เห็นรายได้เข้านะคะ หรือว่ารายได้ที่แน่นิ่ง ถ้าเป็นท่านที่ทำประจำทำนานแล้วอาจจะเป็นลูกค้า เจ้าประจำ จ่ายเงินเลทก็เป็นไปได้นะคะ มันจะลักษณะประมาณนี้ ต่อให้ท่านไหนที่ขายแล้วเก็บเงินจากลูกค้าได้เยอะแค่ไหน เงินมันก็จะเป็นลักษณะของการเข้าแล้วออก เข้าแล้วออก ทั้งที่เราพยายามจะประคับประคองนะคะ พยายามจะเหมือนใช้เงินแบบระมัดระวัง แล้วนะคะ แต่เงินมันก็ไม่อยู่กับเรานานนะคะ เข้ามาปุ๊บออกปั๊บ อันนี้รวมไปถึงท่านที่ทำงานประจำด้วยนะคะ เราพยายามจะ ประหยัดแล้ว พยายามจะใช้เงินแบบนับ 1 2 3 แล้วนะคะ มันก็ยังไม่อยู่กับเรานานนะคะ แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความยากนะ แบบ มันความแบบยากเย็นนะคะ มันจะไม่ได้อะไรง่ายๆนะ มันจะบ่งบอกถึงความเหนื่อยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งที่เรา ค่อนข้างที่จะเริ่มกังวล อนาคตของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าใบนี้เลย เรื่องการเงินที่เรารู้สึกว่ามันไม่มั่นคง มันไม่ชัวร์ เงินเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก มันก็ทำให้เราใจตุ้มๆต่อมๆเนาะ แต่ปลายเดือนมันก็มีนะ บางคนอาจจะมีการเปิดร้านเป็นจริงเป็นจัง ใช้เงินเยอะอาจจะเป็นการไปลงทุนก็เป็นไปได้นะคะ ที่ว่าเงินเก็บได้ ค้าขายได้หรือพอได้เงินก็เอาไปลงทุนมันก็เลยทำให้เงินไม่อยู่กับเราก็เป็นไปได้ในบางท่านนะคะ โอเคมาเปิดเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ มาดูกันนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วเนาะประกบกับการงานของเรานะคะ งานเยอะมากเลยแต่ว่าการเงินน่ะ อย่างที่กล่าวไปนะคะมันเก็บไม่อยู่นะ อยากจะเตือนนิดนึงนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาท่านใดที่จะต้องการเอาเงินไปลงทุน แต่ว่าดูแล้วโอกาสจะน้อยนะคะแต่ไพ่มันขึ้นมาก็จะเตือนนิดนึงก็คือถ้าเราจะเอาเงินไปลงทุนในช่วงนี้เดือนนี้ให้เราตัดสินใจใช้สตินิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่มันมีความว่า เราอาจจะไปลงทุนหรือไม่ไปลงทุนก็เป็นไปได้นะมันมีสองดาบอยู่ข้างๆอยู่แล้วนะคะ เหมือนเดือนนี้เราอยาก เติบโตอะค่ะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาบ่งบอกถึงเราอยากเติบโต นะคะมันถึงขั้นว่าทำงานเสริมงานเพิ่มด้วยซ้ำนะคะ ถ้าท่านเจอแบบนี้นะคะไม่ต้องเครียดแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะคะหลายๆราศีก็เป็นแบบนี้ค่ะถ้าเปิดไพ่ขึ้นมาจะอารมณ์การเงินไม่ค่อยดีต้องทำงานเสริมงานจ็อบที่2จ็อบที่3นะคะมันขึ้นมาอยู่แล้วนะ มันแล้วก็ถ้าเดือนนี้ไม่ดีไม่เป็นไรเดือนหน้าเอาใหม่ก็ได้นะคะคนเรามีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ จริงๆการเงินอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าไม่เข้าเลยนะคะมันก็เข้าเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ท่านใด จะมีการตัดสินใจอะไรให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะเก้าถ้วยขึ้นมาบ่งบอกถึงให้ใช้ความใจเย็นใช้ไม่ใช้อารมณ์นะคะ น้ำเก้าถ้วยน้ำทั้งหมด9ถ้วยบ่งบอกถึงเย็นเจี๊ยบนะใจต้องเย็นเจี๊ยบนะคะเดือนนี้เห็นไหมคะมีการตัดสินใจบางท่านเพราะด้วยความที่เหนื่อยและก็น้อยใจนะคะอาจจะมีการลาออกไหม ไพ่มันขึ้นมาประมาณนี้ แต่ว่าไม่ชัดเจนว่าจะออกหรือเปล่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า อาจจะมีการลาออกตัดสินใจ ไพ่บ่งบอกถึงการตัดสินใจควบมาเลยนะคะถ้าเราตัดสินใจผิดเรื่องการงานเราลาออก ปุ๊บเดือดร้อนเลยนะคะ เรา จะเดือดร้อนเรื่องการเงินตามมาด้วยเลยท่านที่ทำงานประจำนะอันนี้เตือนเฉพาะท่านที่ทำงานประจำนะคะ เพราะว่าไพ่ก่อนหน้านี้ขึ้นมาว่ามีสิทธิ์ น้อยใจอยากจะออกแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าบางท่านถ้าตัดสินใจออก ให้คิดดีๆนะคะเพราะว่า มันจะตามมาด้วยไพ่ไม่ดีนะ ไพ่ใบนี้กับใบนี้บ่งบอกถึงว่า ตกงานฟ้าผ่าได้นะคะ หรือเราลาออกเองก็เป็นไปได้ และอาจจะน้อยใจใครแล้วทำตัวประชดออกเลย หรือเรามีปัญหากับเขา มีปัญหากับผู้ใหญ่คนที่ตำแหน่งสูงกว่าเรา แล้วทำให้เรา ตกงานกระทันหันแบบฟ้าผ่าก็เป็นไปได้นะคะ ให้เราใจเย็นๆมากที่สุดเนาะ ไพ่ใบแรกถือว่าเป็นไพ่ที่สำคัญนะคะ เป็นสิ่งที่ไพ่จะเตือนเราในเดือนนี้นะคะ Wheel of Fortune มันบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเราตัดสินใจผิดปุ๊บ การเปลี่ยนแปลงมันจะนำมาซึ่งความใหญ่หลวงนะคะ ถ้า เราตัดสินใจถูก เราก็จะเป็น The Empress นะคะ แต่ถ้าเราตัดสินใจผิด ไพ่เห็นไหมคะ แค่ดูลักษณะไพ่ก็รู้ความหมายที่ไม่ดีอยู่แล้วนะ ให้เราตัดสินใจดีๆนะคะ แต่ถ้าเรามีทางเลือกที่ดีกว่า เพราะว่าไพ่ใบนี้ประกบขึ้นมาก็มีโอกาสที่เราจะได้รับโอกาส หรือเห็นโอกาสแล้วก็เป็นไปได้ ถ้าในกรณีเรามี ทางอื่นแล้วทางเลือกใหม่แล้วเราตัดสินใจก็ไม่แปลก เพราะว่าการตัดสินใจมันนำมาซึ่งการ ความมั่นคงเจริญ มากขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ เดือนนี้เราค่อนข้างที่จะคิดเยอะกว่าผิดปกตินะ เพราะว่าเรามองไกลไปถึงอนาคตอะค่ะ รู้สึกว่าอยู่อย่างนี้มันอาจจะไม่ดีไหมหรือ เราออกดีไหมหรือเดินต่อมันเป็นความสับสนนะคะ มันมีไพ่เด็กถือดาบ บ่งบอกถึงการตัดสินใจที่ไม่แน่ไม่นิ่ง ไม่แน่นอนไม่ชัวร์ไม่นิ่งนะคะ บวกไปถึง2ดาบนะคะ มันก็เป็นการตัดสินใจที่เรา ลังเลอยู่พอสมควรนะคะ ไพ่1ดาบ ขึ้นมาประกบกับ The Tower นะคะ ตัดสินใจดี เห็นไหมคะ ทั้งประกบหน้าประกบหลังเลย ถ้าเราตัดสินใจถูกมันก็ว่าไป แต่ถ้าตัดสินใจผิด เดือนนี้เรียกว่าเป็นเดือนของการ พลิกชีวิตของตัวเองนะ อันนี้เตือนเผื่อไว้เลยชาวตุลนะคะ ไพ่9ถ้วยเห็นไหมคะ มาประกบถึง2ใบเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าห้ามตัดสินใจอะไรนะ แต่ว่าถ้าเราชัวร์แล้วทิศทางดีแล้ว ก็สามารถ เดินต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วชาวตุลเป็น ราศีหนึ่งที่ค่อนข้าง รอบคอบนะคะ ส่วนตัวแม่หมอคิดว่าที่ผ่านมาอาจจะรอบคอบแต่เดือนนี้เราอาจจะด้วยความเหนื่อยไหม อาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดไหมนะคะ มาขอไพ่สรุปสาม ขอไพ่สรุปหน่อยดีกว่าค่ะ จริงไพ่ก็ออกมาชัดเจนอยู่แล้วนะ อ๋อ โอเค ไพ่แนะนำขึ้นมาแล้วนะคะ ท่านใดที่เป็นนายตัวเองหรือเป็นออนไลน์ ไพ่ใบนี้มันมีหลายความหมายเนาะ เป็นนายตัวเองออนไลน์ หรือทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาตินะ ไพ่มันบ่งบอกว่า เดือนนี้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของเรานะ ให้เราสู้ต่อไปนะคะ ในกรณีท่านใดที่เริ่มงานใหม่ในเดือนนี้ เพิ่งทำไม่นาน อาจจะเป็นเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนแรก แต่ว่าเป็นเดือนที่2เดือนที่3เหมือนยังใหม่อยู่นะคะ เรารู้สึกว่าเงินที่มันได้มันน้อยอ่ะ มันน้อยนะคะ เราตัดสินใจอยากที่จะเลิกทำไปแล้วนะ บางท่านจะมีความคิดแบบนี้นะคะ ว่าเหนื่อยเปล่าๆไม่เห็นเลย เงินได้น้อยนิดมาก มีการตัดสินใจเห็นไหมคะ ไพ่ขึ้นมาจบจากงานนั้น ออนไลน์เห็นไหมไพ่ทั้งสองใบนี้คืออันเดียวกันนะคะ เงินมันน้อย บางทีเงินไม่ค่อยได้เลยอ่ะ เรารู้สึก อ่อนไหวอ่ะ มันไม่มีกำลังใจในการทำอ่ะ อยากจะให้สู้ต่อไปนะคะ ไพ่ขึ้นมาบ่งบอกการให้กำลังใจคือให้สู้ต่อไปนะคะ วันนี้เดือนนี้เดือนที่แล้วเราอาจจะได้ค่าตอบแทนน้อย หรือไม่ได้เลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เราอดทนไปนะคะ เดี๋ยวถ้าทำระยะยาวไป เดี๋ยวค่าตอบแทนมันก็จะตามหลังมาเองเนาะ ไพ่เป็นการเหมือน กำลังให้กำลังใจแล้วก็เตือนนิดนึงนะคะงั้นขอจบการทำนายดวงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ